วันนี้จะรีวิวนะครับ PlayStation สอง พกพา เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอระบบ tft นะครับ ก็คือจะเป็นราคาที่ทำไว้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทก็จะได้ทรงนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเพิ่มแบตเป็น สี่ ก้อนนะครับ ปกติจะใส่ สอง ก้อนก็จะไม่มีนูนขึ้นมานะครับ สี่ ก้อนแล้วก็พยายามจะทำให้มัน ไม่แน่นมากเกินไปภายใน เพราะว่าเราต้องระบายอากาศรูระบายอากาศอย่าเอาอะไรไปบังนะครับ ด้านหลังนี้ดูดอากาศก็อย่าเอาอะไรไปบังนะครับ ตัวนี้ผมออกแบบมาให้สามารถถอด mem boot ได้นะครับ อันนี้คือ mem boot นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ต้องใช้คู่กับ mem boot คู่กับแฟลชไดรฟ์นะครับ เหมือนกับเครื่องเล่นผ่านระบบ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดปล่อยไฟนะครับ ตรงนี้สวิตช์นี้นะฮะ เราจะเห็นแบตเตอรี่ขึ้นมา ตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ สาม ก้อนนะครับ แล้วเราก็กด ปุ่ม Reset หรือปุ่ม Home ทีนึงครับ มันก็จะ run เข้าหน้า PlayStation Volume เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ แอล อาร์ เนี่ยครับ เราผมจะทำให้คล้ายๆ พี เอส Vita นะครับผม อ่า นี่เสียบจากแฟลชไดรฟ์สำหรับเล่นเกมนะครับ อ่า วิธีเข้าใช้งานนะครับ ให้เรา เข้าไปที่ดู Memory Card ทีหนึ่งนะครับ กด X เข้าไปแล้วกด O ถอยออกมานะครับ เสียดายที่ อ่า ถ้าเกิดอัปเกรดเป็นจอ ไอ พี เอส เนี่ย ก็คือจะสวยงามมากนะ ระบบภาพจะ โอ้โห smooth เลยนะฮะ โอเค อันนี้งาน body จะทำจากอะคริลิกนะครับ เป็นงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ซี เอ็น จี ไม่มีอะไรเลยนะฮะ handmade ล้วนๆนะครับ แล้วอ่าชาร์จแบตก็จะชาร์จตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราบูตเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับผม เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป แฟลชไดรฟ์ที่เราลงเกม นะครับ เกมขึ้นมาแล้วนะ ลองเล่นสักเกมหนึ่งนะครับ อ่าพอเรากดเข้าเกมแล้วนะครับอ่าพอมันบูตนะ บูตเกมอ่ะอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นมานะอ่าตรงนี้อนาล็อกขึ้นเราก็สามารถถอด memory card ได้เลยนะครับ เพราะว่า แล้วก็เอา memory ที่เราสำหรับ save เนี่ยมาเสียบแทนได้นะครับ เพื่อเราจะไม่ save ลงอ่า memory card เพื่อกันปัญหาในอนาคตนะครับว่าแต่ถ้าเกิดว่า mem boot มันมีปัญหาเราสามารถซื้อชุดใหม่มาใส่ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ God of War นะครับผม อันนี้ที่ลงไปให้ก็จะเป็นโหมด hack นะครับ อ่าภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นจอ tft นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ Movie บางเกมก็จะมี อ่า Movie บางเกมบางช่วง บางเกมก็จะมีกระตุกบ้างนะครับ อ่าเพราะว่า ยู เอส บี ระบบ ยู เอส บี ของ PlayStation สอง เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มันจะอ่าโหลดช้านะครับ แต่พอเล่นเข้าเนื้อเกมปุ๊บเล่นได้ปกตินะครับ เนี่ยพอ run เกมได้ร้อยแล้วก็ถอด mem แล้วก็เอา mem สำหรับเซฟเสียบนะครับต่างหากได้เลย จอ tft นะครับ ฉากมืดๆ สังเกตมันจะดูอ่า มันจะเข้มนิดนึงนะฮะมองยากนิด แต่ก็โอเคครับ ถามว่าทำเป็น ไอ พี เอส เพิ่มเท่าไหร่ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับ ไอ พี เอส ก็จะเพิ่มมาประมาณ สองพัน นะครับ นี่ฮะ กดติดง่ายนะครับ เล่นถนัดมือนะครับผม ฉากมืดๆเนี่ยมันจะมองยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากมันเป็นจอ tft นะฮะ แบตเล่นได้ราวๆสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผม แบตสามารถแกะเปลี่ยนเองได้นะครับ กรณีที่อนาคตเล่นไปแล้วแบตเสียนะครับ ใช้แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สี่ก้อนนะครับ ข้างหลังจะเป็นสปริงรางถ่านนะครับ เปิดฝานะฮะ ไขน็อตเปิดฝามาใส่สปริงรางถ่าน แกะเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จ นี่ครับผม นี่ด้านข้างนะครับ งานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่อง ซี เอ็น จี หรือว่าเทคโนโลยีอย่างอื่นช่วยนะครับ เป็นงาน handmade นะครับ สำหรับคนที่ชอบงาน handmade จริงๆนะฮะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม อะแดปเตอร์ชาร์จนี่ชาร์จ ปกติจะใช้ เก้า โวลต์ชาร์จนะครับ แต่ สิบสอง โวลต์ก็ชาร์จได้ครับ ก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือปิด อย่าลืมปิดสวิตช์นี้นะฮะ เปิดไว้ตลอดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าไฟมันจะจ่ายเข้าบอร์ดตลอดนะฮะ แล้วก็เสียบเมมไว้นะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับ นี่จุดดูดอากาศนะครับ ทุกชิ้นข้างในทุกส่วนเนี่ยไขน็อตนะ ผมไม่เน้นยิงกาวเลยนะครับ เพราะว่า กาวไม่โอเคนะครับคือใช้เน้นน็อตใช้กาวร้อนน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้แกะแก้ไขเองได้สวิตช์เองได้นะครับ ประกอบด้วยน็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับทาง Facebook แล้วก็เพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิว เครื่อง PlayStation สอง ไอ พี เอส กับ tft ว่า คุณภาพมันต่างกันขนาดไหนนะครับ